หล่อเต็มสิบเลยนะ
เย้
ถามเรื่องอะไรพี่ตี
เต็มแปดฉันเรื่องแล้วว่า
นับแปดนับแปด
ญี่ปุ่นอากาศมันเป็นยังไงบ้างไม่ใช่
โอ้ย
เฮ้ย
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ญี่ปุ่นแล้ว ก็อินแดนด้วยเออว่ายังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะเป็นทริปไปวิ่งหรือไปเที่ยวหรืออะไรเอ่ย
ทริปไหนนะครับมีสองทริป
ไม่หมายถึงว่ามีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็มีที่อะไรนะ
อังกฤษ
อ่าใช่ครับ
เข้าไปหมดเลยป่ะหรือว่า
ไปหมดครับ
เอ้าถามสิเป็นยัง
อ่าถามว่าอะไรนะฮะ
มันเป็นยังไงบ้างทริป
ไงบ้าง
อ๋อสนุกครับผมก็เป็นทริปที่ได้เขาเรียกว่าได้ทำตาม ความฝันของตัวเองด้วยแล้วก็ได้ไปพักผ่อนเที่ยวด้วยอะไร
ลงรูปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็นิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวแล้วเราก็แบบเหมือนเราเก็บ major ของการวิ่งมาราธอนเนี่ยได้ครบเท่ากันแล้วต่อไปก็คือจะไปด้วยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อันนี้คือตามเป้าที่ตั้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมว่าแต่คนอยากทำอะไรยังไง
ใช่ใช่ครับผมก็คือเราจะเก็บ major มาราธอนให้ครบทั่วโลกเนี่ย6ที่นะครับผมก็คือปีละที่อันนี้ก็คือปีนี้ก็คือไปแล้วที่ลอนดอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวปีหน้าก็จะไปอีกที่หนึ่ง
ที่ลอนดอนมันเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ที่ได้ไปวิ่งด้วยกันในนามที่เราเป็นแฟนกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
อุ้ยแฟนเลยเหรอ
มันดีมันประสบการณ์ดีครับผม แล้วคือกองเชียร์ที่อังกฤษที่ลอนดอนเนี่ยก็คือน่ารักมากๆก็คือเขาเรียกว่าส่งเสียงตลอดทางเลยคือผมไม่มีได้ยินช่วงไหนที่แบบเป็น dead air เลยก็คือเขาจะแบบส่งเสียงคอยเชียร์ตลอดเราก็คือมีกำลังใจวิ่งตลอดเลย
แล้วคนวิ่งข้างๆเราน่ารักไหมอ่ะ
ไม่ได้วิ่งข้างๆครับผมวิ่งนำไปก่อนแล้วครับใช่คือต่างคนต่างวิ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าโค้ชเขาจะวางความเร็วของแต่ละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่กำลังใจดีใช่ไหมคะวิ่งทิ้งเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่เราวิ่งเสร็จปุ๊บเราไปรอถ่ายคลิปเขาต่อไง
อ๋อ
ทำไมทำอะไรทำไมทำอะไรหน้าที่จัง
ไม่เราก็คือเราถึงก่อนเราก็เฮ้ย เดี๋ยวเขาจะไม่มีคลิปเราก็เลยต้องไปอยู่ standby รอเป็นกำลังใจช่วงกิโลเมตรที่41อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราไม่มีคลิปเลยใช่ไหมเพราะไม่เขาวิ่งมาไม่
มีพ่อถ่ายไว้
อ๋อ
เราใช้พ่ออีกทีนึง
<laughs> มีไว้ใช่
การวิ่งครั้งนี้มันมีอะไรบ้างมีเขาเรียกประสบการณ์อะไรน่าจดจำบ้างสำหรับเรา
ประสบการณ์
วิ่งครั้งนี้แหละครับก็ มันคือทุกๆมาราธอนมันจะได้ประสบการณ์อะไรเรียนรู้ใหม่ๆเสมออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรอย่างนี้สิ่งที่เราเจอคือเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยในมาราธอนอะไรเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมแล้วก็บรรยากาศต่างๆก็คือเป็นอะไรที่ใหม่ๆด้วย
ไม่มีอุบัติเหตุอะไรใช่ไหมทั้งเราทั้งเขา
ของผมมันไม่มีแต่ของเขามีนิดนึงช่วงกิโลเมตรที่13บอกว่าเห็นสะดุดพื้นแล้วพื้นมันไม่เท่ากันก็เลยเจ็บข้อเท้าก็เลยได้แค่ประคองเข้าเส้นชัยอะไรเงี้ยก็คือนับถือใจเหมือนกันว่าสามารถวิ่งจนจบได้
ทั้งหมดกี่กิโลนะสี่
42ครับ
แล้วเขาเป็นไงบ้างเพราะหลังจากนั้นมันต้องอยู่เที่ยวกันต่ออีกมันใช้ชีวิตยังไง
วันเดียวก็หายแล้วครับดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยใช่เก่งมากแข็ง
เลย
อย่าบอกว่าเราเป็นบุรุษพยาบาลนี้ด้วยนะ
แรงมาก เราก็คอยดูแลนิดนึงแหละ
เป็นนิด
เดี๋ยวนะในทริปนี้เราเป็นอะไรบ้างนะ
ครับ
ตากล้อง
เราทำนะ
นักวิ่ง
เป็นนักวิ่ง
อ่า
เป็นตากล้อง
บุรุษพยาบาล
อันนั้นแหละปฐมพยาบาล
แล้วเป็นเบอร์บอยมาช่วยยกกระเป๋าด้วยไหม
บาง
แล้วก็เป็นแฟนแล้วก็เป็นแฟน
เอาสิ
ใช่ไหมเป็นแฟนสุดท้าย
แล้วแต่เลย
จริงๆจริงๆครั้งนี้ไปคือมีครอบครัวเราไปด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันได้ใช้ชีวิต รวมกันมันเป็นไง
มันก็ดีนะครับก็ดี
ไม่เป็นอย่างที่คาดมาเพราะว่าปกติแม่เราบอกว่าเราไม่ค่อยพาแฟนไปให้แม่ดูที่แม่เคยพูดออกรายการมา
เออ
อืม
คนที่เราคุยหมายถึงเอออย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือได้รู้จักกันก่อนไงจะได้รู้ หลายๆมุมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราได้แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีครับผมได้เห็น มุมแปลกๆใหม่ๆอะไรอย่างงี้บ้าง
พ่อแม่ว่าไงบ้างคะ
เออการใช้ชีวิตการที่แบบว่าเมื่อก่อนไปสองคนอีกต้องมีทั้งครอบครัวไปด้วยก็ต้องมีหลายๆเรื่องมัน
อืม มันก็ได้เห็นมุมใหม่ๆนั่นแหละมุมต่างๆที่เขาแบบมีความน่ารักมีความอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ข้างรักไหมเราอ่ะ
เห็นไหมถามแบบเนี้ยผมก็คือตอบได้เลยว่าปกติ
อ๋อ
ปกติ
อ่ะแล้วเขาดูแล คุณพ่อคุณแม่เราประหนึ่ง
ประหนึ่ง นั่นแหละก็คือดูแลดีกับทุกๆคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาน่ารักอยู่แล้วอืม
เออ ไอ้ส่วนผังที่ท่องเที่ยวใครเป็นคนวาง
ใช่ไหม เออ ช่วยกันวางครับก่อนที่จะไปทริปนี้คือเราช่วยกันวางว่าเราจะไปไหนบ้างแล้วเราวางแผนว่าไปจุด A จุด B จุด C อะไรเงี้ยก็คือวางไว้ก่อนเลยไม่งั้นเราไปด้นหน้างานน่าจะลำบากเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
เราพอหลังกลับมาคุณพ่อคุณแม่เรารีวิวเพื่อนสาวเราคนนี้ยังไงบ้างดีจังเลยเหมาะสมกันจังอะไรอย่างเงี้ย
ยังนะยังไม่ได้ถามจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นทริปที่สนุกพ่อกับแม่ก็บอกว่าสนุกอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็อยากแบบพาไปหลายๆคนมากกว่านี้ด้วยอะไรเงี้ย
คาดหวังจะได้ยินอะไรจากปากพ่อกับแม่เราค่ะ เออถ้าสมมติจะถามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีความเก่งไงคำตอบมะ
เออเก่งอืม
โอ้โหตอบไงดีอะ <laughs> ไม่คาดหวังดีกว่าไม่คาดหวังไม่คาดหวังดีกว่า
แล้วมีไหมล่ะ
เออ
เออ
แต่สังเกตไหมว่าแม่เราโอเค
ก็โอเคนะผมภาพรวมก็ถือว่าดูดีเลยดูดี
เอ
เออ
อืมดูดีเลย
อ อ่า
ครับ อ่าเท่านี้เลยตอบอะไรเยอะก็ตอบดูดีก็น่าจะแบบว่าครอบคลุมอยู่แล้ว
จะไปไหนด้วยกันอีกไหมคะ
หลังจากนี้จะมีวางแผนไปไหนครึ่งปีหลัง
ไหมคะ
มันก็มีทั้งเที่ยวที่แบบเที่ยวที่ไม่ได้วิ่งก็มีอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูเรื่องของงานด้วยเพราะว่าตอนนี้งานก็เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่า
ครับผม
เอาจริงด้วยความสวยหล่อทั้งคู่เนาะมีการห่วงกันไหมคะแบบห่วงเพราะเราก็นับวันยิ่งหล่ออะไรเงี้ย
ใช่
โหจริงๆอายุผมนี่ก็ใกล้เลข3แล้วนะอะไรเงี้ยการ
อย่าพูดไปเรื่องนี้
ความรักแบบ แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเลยจุดนั้นมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นความเข้าใจกันมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อ๋อไม่ห่วงเขาเลย
ห่วง
ว้า
ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแบบว่าเวลา
คุกกี้ล่ะเขาห่วงเราไหม
ทำอะไรครับห่วงตลอดนี่ยังมาต่อยมวยนี่ก็แอบดูไลฟ์เหมือนกันถ้าดูเยอะๆใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมชอบบาดเจ็บอะไรที่มันเล็กๆอย่างเงี้ยแบบว่าเล็กๆน้อยๆมันจะชอบมีจุดที่แบบบาดเจ็บอะไรเงี้ย
โอ้ ก็คือเคลมเลยว่าเขาห่วงเรา
ก็ได้ครับ <laughs> ห่วงแหละมั้ง ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขนมปี๊บขอบคุณมากเลยค่ะ
คือขนมปี๊บอะครับ
พี่ขนมปี๊บ ที่ไม่ใช่คุกกี้
เตะดังไหมฮะปี๊บ
ลองเตะดู
เตะ ไม่ถ้าออกจะเตะผู้จัดการได้คนที่เตะพี่ให้เนี่ย
โอ้โหอย่าเลย
เอาไหนนู่นมีตั้งหลายสาย
ตีกันเองแล้วกันนะครับ
ใช่
ตีกันเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ตตรงกลาง
เอ็นดู
เอาตรงนี้ก่อนนะ
น่ารักขนมปี๊บเหรอคะ
อ่ะพี่พล
ไม่รู้จะโพสท่าอะไรถามแต่เรื่องนี้ก็เลยต้องท่านี้แหละ
อ่ะพี่พลกล้องนี้ครับ ทำโอ้เมื่อก่อนไม่เคยทำเลยเนอะ
ค้างไว้ค้างไว้
นิดนึง
มันน่ารักมันแบวไปเรื่อย
เชียร์ดี
อะไรวะเนี่ย อ่ะดูดูดู
ถามจริงๆเขินไหมเวลาทำท่าเนี้ย ในวัยที่จะ30มา
ไม่นะน่ารักหรอก
อันนี้ทำให้กับเขาหรือทำให้กับ
ให้คนนั้นแหละ วาซาน
บอกรัก บอกรักนมปี๊บหน่อยค่ะ
ดูสิกิริยาไงที่ไม่ต้องพูดคำว่าข้างรักออกมา
จริงเหรอข้างรักจริงๆเหรอ
อะไรนะ
จริงเหรอ
ไม่เดีย
ดูที่ทำสิ
ปกตินะปกติ
เออ
ไปดูวัวไหม
พี่บอล หนึ่งสองสาม
ไม่เอาหนมปี๊บพี่ทำ
หนึ่งสองสามครับอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
น้องทองม้วนไปอยู่ตรงนั้นค่ะ
น่ารักขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาเสิร์ฟเลยค่ะ ไอ้สีม่วงต้องไปที่นี่
ไม่แม่เป็นข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
เป็นอะไรเหมือนกะหรี่ปั๊บ
ขอบคุณครับ
มันโยน ทิ้งไว้นานๆมันเหี่ยว
โอเคขอบคุณครับ